ทำตามหน้าที่อ่ะ
ฮัลโหล
เองจะว่ายังไง
ไอ
เองจะว่ายังไงไม่มีบัตร
เฮ้ยย้อนสอนน่ะพี่
ได้ โทรหาต้อมให้เอาบัตรประชาชนมาดิ
กลัวตำรวจไงมันย้อนไปหมดแล้ว
เองยังไงไม่มีบัตรเนี่ยไม่พกบัตรทำไง
พี่บี
ไม่พกใบขับขี่
ลองเจ้าห้องมา
ใบขับขี่มีไหม
เจ้าห้องมาเจ้าห้องมา
หืม
เดี๋ยวไป
จับบันทึกเดี๋ยวจับกุมให้หมดเลย
บัตรประชาชนให้
มาดูน้องนะคะเนี่ย
โทรหาแม่โทรหาแม่แป๊บนึง
น้องชายฟังพี่
ครับผมขอโทษเขาแล้วแล้วผมผิดอะไรอ่ะ
เรา เดี๋ยวไม่ใช่ฟังพี่ก่อน
เองฟังก่อนดิไอ้นมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ยังไม่ทันพูดเลยเลยพี่อยากไปเราฟังว่าเราขับขับรถมาไหม
อ้าวผมขับมา
แล้วใบขับขี่มีไหมครับ
มีไหม
แล้วตอนแรกไม่เรียกนะคะ
ไป ไม่ใช่ไม่ใช่ถามว่ามีหรือไม่มี
ไหนมีไหม
มีครับ
อยู่ไหน
มันอยู่ในรถกระบะผมครับ
แล้วต้องขับแล้วต้องพกติดตัวไหม
ผมเข้าใจแต่ผมลืม
จับมัน
โอเค
หยิบกระเป๋าตังค์มา
ไม่เป็นไรโอเคพี่พี่บันทึกไว้แล้วเราก็บันทึกต่างคนต่างบันทึก
เดี๋ยวจับมัน
อ่า
นะโอเคนะ
ไม่ไม่ไม่ต้องไปถ่ายรูปเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเขาหาอีกนะ เดี๋ยวจับนี่ก่อน
เดี๋ยวโทรหาต้อมให้เอาอันนี้มา
ไปไปไปไม่เป็นไร
ดูที่ว่าจะจับได้ไหม นะ
ขึ้นรถหนุ่มเราขึ้น
ไปขึ้นรถ
ขึ้นรถไป
วันนี้ขึ้นรถ
ขึ้นรถไปนี่แบบ
แจ้งข้อหาเรื่องเนี่ยแหละ
เฮ้ยคุณฟังดิจะได้รับ
เองเอง
เออข้อกล่าวหาเดี๋ยวคุณก็ถามแจ้งข้อหาอีก
ก็ก็เชิญเข้ามาที่สนแล้วไปที่นู่นนะครับ
มานี่กูคุย
อ่ะ
ไปที่ทำการ
โหล
แม่อยู่ที่รถ
ของเจ้าพนักงาน
ต้อมอยู่ไหน
เองจะมาดื้อแพ่งได้ยังไง
แล้วก็สั่งไปหลาย
เฮียเก่งโดนตำรวจจับอยู่เนี่ย
ไปขึ้นรถ
เรียกเขามาทั้งหมดเลยครับเรียกมาทั้งหมดที่สน
เออ เฮียมาจับไอ้เฮียเก่งเฉยเลย มาดูไอ้มาดูไอ้ริวเนี่ย
เองอย่าไปเถียงตำรวจเองเข้าใจยังนม
ไม่ผมเข้าใจ
ตำรวจไม่ตำรวจจะเรียกสู้เรา
หาว่าไอ้ริว เอ้ยหาว่าไอ้เก่งไม่พกบัตรประชาชน
เขาคุยดีๆนี่ไงตำรวจเสียงดังเขาชัด
ไปเปิดกฎหมายดูก็ได้ว่าประชาชนไม่พกอะโดนอะไรบ้าง
อยู่ใต้กับรถเนี่ย
ก็อธิบายให้เขาอย่าเป็น
เออกูใส่หมวกใส่อะไร
ถ้าแน่จริงก็ลงไปเลย
เอาไอ้เนี่ยเอาบัตรประชาชนกับไอ้นี่มา
ใบขับขี่ไม่มีบอกเขาด้วยว่าใบขับขี่ไม่มี
กูถ่ายไว้อยู่
เอามา
ถ่ายมาเดี๋ยวไปถ่ายให้เต็ม
ถ่ายไปเลย
มึงมึงมา
ที่มา
ไม่ใช่
มึงมาหากูที่ท่าข้ามดิ
ไปโรงงานอะ ไปโรงงานให้ ให้แพนเอา
เอ้ยมึงมารับมึงมารับกูก่อนดิ
กระเป๋าหน่อย
ทางกลับรถเนี่ยเพราะมันเลิกตั้งแล้ว เออ
ไปนมพูดดีๆพูดดีๆตำรวจมีอำนาจทำได้แล้วตำรวจเป็นตำรวจไม่งั้นไม่ไม่เป็นตำรวจมาสามสิบกว่าปีแล้วนะ
อย่าเพิ่งเดี๋ยวไปกับพี่นั่นแหละ
เจออย่างนี้เหตุจิ๊บของเราจิ๊บจิ๊บน้อยๆไปนมไปขึ้น
เอ้ยเอาหมวกให้พี่หน่อยดิ
เดี๋ยวผมรอแม่ผมแป๊บนึง
นะ
ผมไม่รู้ผมกลัวเหมือนกัน
ตำรวจ ตำรวจก็ให้ให้โอกาสให้เกียรติ
ผมกลัวเหมือนกันเดี๋ยวผมรอแม่ผมแป๊บนึง
เพราะว่าถ้าตำรวจแจ้งข้อหาถ้าขัดคำสั่งก็จะเป็นการ
ถือไว้
ผมเข้าใจ
ต่อสู้ขัดขวาง
ก่อนที่มึงจะโดนข้อหาหนักกว่านี้ไป
แต่ผมผม ผมรอแม่ผม
นะครับ
คุณเข้าใจอะไรครับคุณถามตลอด
เอ็งเอ็งอย่าดื้อเนี่ยเอ็งเป็นลูกลูกหลานตำรวจ
ข้อกล่าวหามึงแค่นี้
ไม่ไม่เอาอนาคตมาเสี่ยงเอาเองหรอก เป็นตำรวจมาสามสิบปีแล้วจะบอกให้
โอ้ผมก็ไม่กล้าถือกับพวกน้าเราผมก็กลัวเจ็บตัวเหมือนกัน
ไม่มีไม่มีเจ็บหรอก
ไม่กลัวเจ็บตัว
แต่ว่าถ้าเองขัดขืนแล้วมันก็จะมีการลงให้ลงมือก็คือต้องต่อสู้ขัดขวางก็ต้องจับกุมเข้ารถไปที่สน
ผมก็กลัวเจ็บตัวเหมือนกัน
ต้องไปที่ทำการของเจ้าพนักงานโดยโดยทันทีนะครับผมไม่ไม่จับแล้วเข้าไป safe house ไม่มีจะได้ ทำตามหน้าที่อ่ะ
ฮัลโหล
เองจะว่ายังไง
ไอ
เองจะว่ายังไงไม่มีบัตร
เฮ้ยย้อนสอนน่ะพี่
ได้ โทรหาต้อมให้เอาบัตรประชาชนมาดิ
กลัวตำรวจไงมันย้อนไปหมดแล้ว
เองยังไงไม่มีบัตรเนี่ยไม่พกบัตรทำไง
พี่บี
ไม่พกใบขับขี่
ลองเจ้าห้องมา
ใบขับขี่มีไหม
เจ้าห้องมาเจ้าห้องมา
หืม
เดี๋ยวไป
จับบันทึกเดี๋ยวจับกุมให้หมดเลย
บัตรประชาชนให้
มาดูน้องนะคะเนี่ย
โทรหาแม่โทรหาแม่แป๊บนึง
น้องชายฟังพี่
ครับผมขอโทษเขาแล้วแล้วผมผิดอะไรอ่ะ
เรา เดี๋ยวไม่ใช่ฟังพี่ก่อน
เอ็งฟังก่อนดิไอ้หนมเดี๋ยว
เรื่อง
พี่ยังไม่ทันพูดเลยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่อยากไปเราฟังว่าเราขับขับรถมาไหม
อ้าวผมขับมา
แล้วใบขับขี่มีไหมครับ
มีไหม
แล้วตอนแรกไม่เรียกนะ
ก็ยืมรถไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ถามว่ามีหรือ
คะ
ไหน
ไม่มี
มีครับ
มีไหม
อยู่ไหน
มันอยู่ในรถกระบะผมครับ
แล้วต้องขับแล้วต้องพกติดตัวไหม
ผมเข้าใจแต่ผมลืม
จับมัน
โอเค
หยิบกระเป๋าตังค์มา
ไม่เป็นไร โอเค พี่พี่บันทึกไว้แล้ว เราก็บันทึกต่างคนต่างบันทึก
เดี๋ยวจับมัน
อ่า
นะโอเคนะ
เอ็งไม่ไม่ต้องไปถ่ายรูปเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเขาหาอีกนะ เดี๋ยวจับนี่ก่อน
เดี๋ยวโทรหาต้อมให้เอาอันนี้มา
ไปไปไปไม่เป็นไร
ดูที่ว่าจะจับได้ไหม
เอาไปเอาขึ้นรถหนุ่มเราขึ้น
นะ ไปขึ้นรถไปพวกเราไปคนนี้ขึ้นรถ
ขึ้นรถไป เอาขึ้นรถไปนี่แบบ
แจ้งข้อหาเรื่องเนี่ยแหละ
เฮ้ยคุณฟังดิจะได้รับ
เองเอง
เออข้อกล่าวหาเดี๋ยวคุณก็ถามแจ้งข้อหาอะไรอีก
ก็ก็เชิญเข้ามาที่สนแล้วไปที่นู่นนะครับ
มานี่กูคุยเอง
อ่ะ
ไปที่ทำการ
แม่
โหล
ของเจ้าพนักงาน
อยู่ที่รถ
ต้อมอยู่ไหน
เองจะมาดื้อแพ่งได้ยังไง
แล้วก็สั่งไปหลาย
เฮียเก่งโดนตำรวจจับอยู่เนี่ย
ไปขึ้นรถ
เรียกเขามาทั้งหมดเลยครับเรียกมาทั้งหมดที่สนท่าข้าม
เออ เฮียมาจับไอ้เฮียเก่งเฉยเลย มาดูไอ้มาดูไอ้ริวเนี่ย
เองอย่าไปเถียงตำรวจเองเข้าใจยังนม
ไม่ผมเข้าใจแต่
ตำรวจไม่ตำรวจจะเรียกชื่อเรา
หาว่าไอ้ริว
ครับ
เอ้ยหาว่าไอ้เก่งไม่พกบัตรประชาชน
ก็คุยดีๆนี่ไงตำรวจเสียงดังความชัด
ไปเปิดกฎหมายดูก็ได้ว่าประชาชนไม่พกอะโดนอะไรบ้าง
อยู่ใต้กับรถเนี่ย
ก็อธิบายให้เขาอย่าไป
เออกูใส่หมวกใส่อะไร
ถ้าแน่จริงก็ลงไปเลย
เอาไว้เนี่ย เอาบัตรประชาชนกับไอ้นี่มา
ใบขับขี่ไม่มีบอกเขาด้วยว่าใบขับขี่ไม่มี
กูถ่ายไว้อยู่
เอามา
ถ่ายมาเดี๋ยวไปถ่ายให้เต็ม
ถ่ายไปเลย
มึงมึงมา
ที่มา
ไม่ใช่
มึงมาหากูที่ท่าข้ามดิ
ไปโรงงานอะ ไปโรงงานให้ ให้แพนเอา
เอ้ยมึงมารับ มึงมารับกูก่อนดิ
กระเป๋าให้หน่อย
ทางกลับรถเนี่ย เพราะมันเลิกตั้งแล้ว เออ
ไปนมพูดดีๆพูดดีๆตำรวจมีอำนาจทำได้แล้วตำรวจเป็นตำรวจไม่งั้นไม่ไม่เป็นตำรวจมาสามสิบกว่าปีแล้วนะ
อย่าเพิ่งเดี๋ยวไปกับพี่นั่นแหละ
เจออย่างนี้เหตุจิ๊บจิ๊บของเราจิ๊บจิ๊บน้อยๆไปนมไปขึ้น
เอ้ยเอาหมวกให้พี่หน่อยดิ
เดี๋ยวผมรอแม่ผมแป๊บนึง
นะ
ผมไม่รู้ผมกลัวเหมือนกัน
ตำรวจ ตำรวจก็ให้ให้โอกาสให้เกียรติ
ผมกลัวเหมือนกันเดี๋ยวผมรอแม่ผมแป๊บนึง
เพราะว่าถ้าตำรวจแจ้งข้อหาถ้าขัดคำสั่งก็จะเป็นการ
ผม
ถือไว้
ต่อสู้ขัดขวาง
เข้าใจแต่ผมผม
ก่อนที่มึงจะโดนข้อหาหนักกว่านี้ไป
ผมรอแม่ผม
นะครับ
คุณเข้าใจอะไรครับคุณถามตลอด
เอ็งเอ็งอย่าดื้อเนี่ยเอ็งเป็นลูกลูกหลานตำรวจ
แจ้งข้อกล่าวหามึงแค่นี้
ไม่ไม่เอาอนาคตมาเสี่ยงเอาเองหรอก เป็นตำรวจมาสามสิบปีแล้วจะบอกให้
โอ้ผมก็ไม่กล้าถือกับพวกน้าเราผมก็กลัวเจ็บตัวเหมือนกัน
ไม่มีไม่มีเจ็บหรอก
ไม่กลัวเจ็บตัว
แต่ว่าถ้าเองขัดขืนแล้วมันก็จะมีการลงให้ลงมือก็คือต้องต่อสู้ขัดขวางก็ต้องจับกุมเข้ารถไปที่สน
ผมก็กลัวเจ็บตัวเหมือนกัน
ต้องไปที่ทำการของเจ้าพนักงานโดยโดยทันทีนะครับผมไม่ไม่จับแล้วเข้าไป safe house ไม่มีจะได้